อ่าวันนี้ก็มาเช่าเหมาพระบ้านนะครับ ที่แถวๆตรงคลองเตย
อ๋อนี่เสริม
นะ ก็นี่เป็นพระเยอะแยะมากมายพอดีเจ้าของบ้านจะย้ายบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาประเมินราคาตีราคากันนะครับ ว่าจะได้พระบูชาแล้วก็เป็นพระเหรียญเนี่ย
อันเนี้ยได้หลัก
ทั้งหมดเลย
อันนี้อันนี้เสริม เสริม เก็บไม่ได้ อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปด้วยก็ได้อันเนี้ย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 ได้ที่เหลือผมไม่มีเลยนะในของ
ก็ทั้งหมดนี้ที่เราประเมินประเมินมานะครับที่เจ้าของพระก็ บอกตัวเลขไว้ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ เราก็มีการพูดคุยกันเรื่องเหตุด้วยผลว่าพระเนี่ยเป็นพระอะไรยังไงบ้างก็สรุปแล้วคือพระหลักๆเนี่ยคือผมได้มาดูพี่เขาไปสักสองสามรอบแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระย่อยๆแล้วพระทำบุญพระกล่องเดิมๆเลยพระทำบุญเลยแหละ นะครับ ก็เหมารวมๆไว้ก็ขอลดราคาพี่เขาเหลือประมาณสักแสนกว่าบาทลดไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกค้ากัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องทำการขนไปเฉพาะที่ขนได้นะครับ ส่วนพระ ที่พี่เขาหวงหวงชอบชอบบางทีพี่ก็จะย้ายบ้านเราก็เลยบอกพี่เขาว่าอันไหนพี่ชอบพี่จิ้มเลยพี่เลือกเลยนะครับ ว่าบางทีมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระองค์นั้นๆเนี่ยอาจจะคนนั้นให้มาคนนี้ให้มาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะแบบเขาเรียกว่ามีคุณค่าทางจิตใจ เราก็ให้พี่เขาเปิดโอเพนเลย แล้วก็จนกว่าเราจะมาขนอีกรอบนึงเนี่ยถ้าพี่เขาจะดึงองค์ไหนดึงได้เลยครับ เราโอเพนเลยนะครับ เพราะว่า ถือว่าราคาที่เราคุยกันก็คือเหมาะสมด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวทำการขนพระกันนะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการนำพระที่เหมามาเนี่ยมาดูนะครับ มาคัดแยก และส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระใหม่ๆครับพระกล่องพระทำบุญ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทั้งหมดหลายๆกล่อง นี่ก็เหมือนกับวัดดวงมาเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีเวลามานั่งดูในแต่ละองค์แน่ๆเพราะว่า พระค่อนข้างจะเยอะ กะประมาณด้วยสายตาฮะ อันไหนมีราคาที่เราพอจะไปต่อได้แล้วก็ เอ่อเอามาดูดูไว้ก่อนนะครับหรืออาจจะหาคนมาเหมารวมไปอีกทีหนึ่งเลยก็ได้นะครับใครที่มี พระบ้านพระลังนะครับจะย้ายบงย้ายบ้านอะไรนึกถึงหน่องรอดพิทักษ์นะครับรับเหมานะครับ ยินดีที่จะรับเหมา ท่านสามารถที่จะประเมินราคาแล้วก็ ให้ผมได้เลยนะครับจะได้ไม่เป็นภาระในการที่ขนย้ายนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ มีพระจะ แบ่งปันนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดแอดไลน์มาได้นะครับ ยินดีรับเหมาถึงที่นะครับ สวัสดีครับ